So come, dear. Sink into the sea of oblivion and become my guest.
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกเล่ารายละเอียดพร้อมแนวคิดการเล่นตัวละครใหม่ทั้ง สอง ตัว รวมถึงแสดงความคิดเห็นสำหรับตู้กาชาใน patch สามจุดหก ที่จะมาถึงกันครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ที่สามารถใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม และจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูก เข้าไว แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่ม ได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ตัวละครใหม่ตัวแรก Evernight ตัวละครผ่านความทรงจำธาตุน้ำแข็ง ในการต่อสู้ Evernight จะมีภูตความทรงจำเป็นแมงกระพรุนชื่อว่า Evie การโจมตีปกติของ Evernight เป็นการสร้าง damage น้ำแข็งใส่ศัตรูหนึ่งตัว skill จะเสีย เอช พี พร้อมร่าย skill เพิ่ม crit damage ให้กับภูตความทรงจำของทั้งทีม และยิ่งมีตัวละครผ่านความทรงจำในทีมเยอะก็ยิ่ง buff ได้เยอะ Evernight จะมี stack พิเศษประจำตัวเรียกว่าสสารความทรงจำอยู่บริเวณล่างรูปตัวละคร ซึ่งสามารถรับได้จาก หนึ่ง การจ่าย skill ได้สาม stack สอง เมื่อ Evie Action ได้หนึ่ง stack สาม การลดเลือดของตัว Evernight หรือ Evie ไม่ว่าจะลดด้วยตัวเองโดยเพื่อนร่วมทีมหรือถูกศัตรูโจมตีได้สอง stack ซึ่งเมื่อเลือดลดตัว Evernight กับ Evie จะได้รับ buff ด้วย ซึ่งในส่วนนี้ใน Live Patch ไม่ได้บอกเขาว่า buff อะไร และ สี่ การโจมตีของ Evernight หรือ Evie ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติ ulti หรือว่า Evie พ่นน้ำจะได้หนึ่ง stack ครับผม ยิ่งมี stack สสารความทรงจำเยอะ Evie ก็สามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น และเมื่อมี stack สสารความทรงจำถึงเกณฑ์ที่กำหนด หรือก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สิบหก Evie จะ action ทันทีพร้อมระเบิดตัวเองลด เอช พี และทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดครับ ulti เป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดพอทำให้ Evernight และ Evie เข้าสู่สถานะเสริมพลังที่ชื่อว่าปริศนาการ ในสถานะนี้ Evernight และ Evie จะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น และ skill ของ Evernight จะสามารถสร้าง stack สสารความทรงจำได้เพิ่มขึ้นจาก สาม เป็น สิบห้า stack ครับผม เทคนิคของ Evernight เมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะทำการเรียก Evie buff crit damage ให้กับภูตความทรงจำของทั้งทีม และได้รับ stack สสารความทรงจำจำนวนหนึ่งน่าจะประมาณ หก stack และ action แรกของ Evie ได้สาม stack ครับผม แต่ตรงนี้ยังไม่ค่อยชัวร์นะ สรุปตัวละคร Evernight เป็นตัวละครออกแนว sup damage ที่เล่นกับทีมผ่านความทรงจำเป็นหลัก มี buff crit damage ให้กับภูตความทรงจำของทั้งทีม ที่จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนตัวละครผ่านความทรงจำในทีม มีการเล่นกับ stack สสารความทรงจำที่ยิ่งมีเยอะก็สามารถสร้าง damage ได้เยอะ และสุดท้ายมีการลดเลือดผ่านการใช้ skill และการสั่ง Evie ระเบิดตัวเองเมื่อมี stack สสารความทรงจำมากกว่าหรือเท่ากับ สิบหก ครับผมแนวคิดวิธีการเล่นตัวละคร Evernight แบบคร่าวๆ พยายามกด skill ตลอดถ้าเป็นไปได้เพื่อเร่ง stack จำนวนสสารความทรงจำทำให้ Evie สร้าง damage ได้แรงขึ้น แล้วก็สั่ง Evie ระเบิดเมื่อ stack ถึงเกณฑ์ครับผม คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรซับซ้อนครับตัวนี้ ตัวละครใหม่ตัวที่ สอง Dan Heng Permansor Terrae หรือเจ้าทรนงคงปฐพีตัวละครผ่านอนุรักษ์ธาตุกายภาพ การโจมตีปกติเป็นการสร้าง damage กายภาพใส่ศัตรูหนึ่งตัว skill จะเป็นการกำหนดเพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัวเป็นสหาย summon จิตวิญญาณมังกรและ buff เอ ที เค ให้ตัวละครตัวนั้น พร้อมทั้งสร้างโล่ที่สามารถ stack ได้ให้ทั้งทีม ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจิตวิญญาณมังกรที่ Dan Heng summon ให้เพื่อน จะทำให้ skill ของซันเดย์ buff ตัวละครตัวนั้นได้เต็มที่หรือเปล่า ถ้าได้ก็จะดีมากครับ ช่วยกลบเรื่องซันเดย์ buff ไม่เต็มที่ไปได้เลย เมื่อจิตวิญญาณมังกร action จะทำการลบ debuff หนึ่งอัน และให้โล่แก่ฝ่ายเราทั้งหมด ulti จะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดให้โล่ทั้งทีม และเสริมพลังจิตวิญญาณมังกรในสอง action ถัดไปครับ จิตวิญญาณมังกรที่รับการเสริมพลัง เมื่อออก action จะทำการโจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูทั้งหมดและให้โล่ทั้งทีมมากขึ้นครับผม อีกอย่างหนึ่งคือจิตวิญญาณมังกรสามารถไปออก action ใน ulti ไฟนอลได้ด้วยนะครับ ถ้าไฟนอลถูกเลือกเป็นสหาย เทคนิคเป็นการทำให้ศัตรูในขอบเขตเข้าสู่สถานะงงงัน และทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เปิดการต่อสู้เป็นสหาย ซึ่งเมื่อเข้าสู่การต่อสู้แล้ว Dan Heng ก็จะทำการร่าย skill ทันทีโดยไม่เสีย skill point ด้วยครับผมสรุปตัวละครเจ้าทรนงคงปฐพีเป็นตัวละครที่สามารถไปได้ทุกทีมยกเว้นทีมที่ใช้ เอช พี มีการ summon จิตวิญญาณมังกรและ buff เอ ที เค ให้เพื่อนหนึ่งคน มีโล่ที่สามารถ stack ได้เรื่อยๆให้ทั้งทีม จิตวิญญาณมังกรเมื่อ action สามารถลบ debuff และสร้างโล่ได้ ulti เป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวพร้อมทำให้จิตวิญญาณมังกรทำ damage ได้ครับผมแนวคิดวิธีเล่นเจ้าทรนงคงปฐพีแบบคร่าวๆ กดเทคนิคและให้ตัว damage เป็นคนเปิดการต่อสู้ จากนั้นก็ตีปกติ gen skill point ไปได้เรื่อยๆเลยครับค่อยเปลี่ยนมา skill หรือ ulti เพื่อสร้างโล่หากทีมตกอยู่ในอันตราย หรือจะเอา ulti มาทำ damage ก็ได้ประมาณนั้นครับผมมาในส่วนตู้กาชากันบ้างครึ่งแรก Evernight ใน Live Patch เหมือนออกแบบมาให้เป็น sub damage ในทีม Castorice เนื่องจากสามารถ buff damage ให้ผู้ความทรงจำได้ แล้วก็มีความสามารถในการลดเลือดเพื่อเติม ulti ของ Castorice ได้ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าสามารถเล่นเป็นตัว damage หลักในทีมอื่นๆได้ไหม อันนี้ต้องรอ test ครับ เอาเป็นว่าใครสนใจอัปเกรดทีม Castorice ก็ถือเป็นตัวที่น่าจับตามองตัวหนึ่งครับผม rerun เป็นเดอะเฮอร์ท่าเป็นตัวละครที่เก่งใน content ที่มีจำนวนศัตรูเยอะหรือใน Playfiction มากๆ และผมคิดว่าน่าจะเก่งไปอีกนาน แต่สำหรับโหมดอื่นที่ศัตรูมีจำนวนน้อยลงความสามารถก็จะ drop ลงตามไปด้วยครับสำหรับ แอล ซี ประจำตัวเป็น แอล ซี ผาดปัญญาที่ดีมากๆอันหนึ่งครับ ให้ crit rate ที่ตัวผาดนี้ขาดกันอยู่แล้วแต่เป็นการให้หนึ่ง skill point ถ้า ulti ใช้พลังงานมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยอีกด้วย แต่ไม่จำเป็นต้องมีก็เล่นได้นะครับ อาจจะปั้นตัวลำบากประมาณนึง และตอนเล่นก็ต้องคอยบริหาร skill point หน่อยครับผม ถ้าใครอยากได้ตัวละครไปแบบ content ที่มีศัตรูเยอะๆ The Herta ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับสำหรับตัวละครสี่ดาวไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจครับผม แต่สำหรับ แอล ซี น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับ แอล ซี รูปมิสเตอร์เรกาเป็น แอล ซี ที่ใช้ได้ดีกับหลิงชาและกาลาเกอร์ให้ทั้ง speed และก็พลังงานครับ แต่ก็มีคู่แข่งอยู่เหมือนกันครับควิโคโปรที่ให้พลังงานเพื่อนเป็น แอล ซี ฟรีที่ดีมากๆ และ แอล ซี รูปกาลาเกอร์ที่เพิ่ม effect break ช่วยเติม damage ได้ สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยครับผม แอล ซี รูปซันเดย์เป็น แอล ซี สำหรับผาดปัญญาสายเบรกเพียงใบเดียว นอกเหนือจาก แอล ซี ประจำตัวของแรปป้าและที่ขัด ห้า ก็ใช้ได้ดีมากๆสำหรับผาดปัญญาสายเบรกตัวอื่นๆครับและสุดท้าย แอล ซี ที่บอกว่าดีที่สุดในเกมก็ไม่ผิดนักแต่แดนๆครับใส่ให้กับตัวประสานได้เกือบทุกตัว มีความสามารถในการเร่ง action ให้ทุกตัวในทีม ซึ่งบางทีก็ช่วยให้เร็วขึ้น หนึ่งถึงสอง cycle ได้เลยครับผมครึ่งหลังเจ้าทรนงคงปฐพีน่าจะเป็นตัวแจกฟรีแล้วก็เป็น sustain ด้วย ผมคิดว่าความสามารถที่ อี ศูนย์ ก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าใครอยากเปิดเพิ่มเพราะชอบก็ตามสบายครับผม rerun เป็นอนาซาสำหรับผมเป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ ไปได้แทบทุก content เลย แต่จะเด่นมากๆกับศัตรูจำนวนน้อยๆ มีความสามารถในการแปะธาตุได้ทุกธาตุซึ่งเป็นความสามารถที่โกงสุดๆ สามารถเล่นเป็นตัว damage อีกตัวในทีมเดอะเฮอร์ท่าช่วย gen พลังงาน สร้าง stack หรือช่วยเคลียร์ศัตรูที่จำนวนน้อยๆ และก็สามารถเล่นเป็นตัว damage หลักเองได้ดีมากๆด้วยครับ แถมตอนนี้ก็มีซรีดาตัวประสานที่เข้ากับพี่แกได้ดีสุดๆ แต่เป็นตัวที่ค่อนข้างปั้น stat ลำบากนิดนึง เพราะพี่แกต้องการหลายอย่างมากเลยครับ crit rate crit damage เอ ที เค แล้วก็ speed เอาเป็นว่าใครต้องการตัว damage เจ๋งๆ สักตัวหนึ่งอนาซาก็เป็นตัวที่น่าสนใจครับผมสำหรับตัวละครสี่ดาวและ แอล ซี ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ครับ อาจจะมี แอล ซี รูปเซอร์วอลตอนเด็กแลนดาวชอยส์ที่ใช้ได้บ้างในสถานการณ์เฉพาะทาง และ แอล ซี รูปหลัวชาในบางที่ที่ตัวเฟื่องฟูต้องการการกัน debuff ครับผมจบแล้วครับที่บอกเล่ารายละเอียดพร้อมแนวคิดการเล่นตัวละครใหม่ทั้งสองตัว รวมถึงแสดงความคิดเห็นสำหรับตู้กาชาใน patch สาม สามจุดหก ที่จะมาถึงนี้ ทุกคนวางแผนยังไงจะเปิดกาชาตัวละครตัวไหนและ แอล ซี อะไรบ้างก็มาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และถ้าอยากคุยกันแบบเรียลไทม์สามารถมาหากันในไลฟ์สตรีมได้นะครับ แล้วเจอกันครับผมขอบคุณครับ
Let the Trailblaze write an ending unlike any that ever was.